กินเบียร์
I little ยัง จับ จับ มันคือคนเมาก็คือ เอาเลยเนาะผมเป็นยังห้องเลยกันแหละ
เป็นจังได เมาแล้วบ่
หรือว่าจะขึ้นตัวนั้นเลยก็ได้ขึ้นเลยลง
ยังอ่ะ
กราบสวัสดีทุกคนเนาะวันนี้พบกับ Ken Jee Channel เช่นเก่าเช่นเคย <laughs> มื้อนี้เฮาสิไปอันนั้นเนาะไปดินปากซองแฮ่บ่แม่นมื้อนี้เฮาสิไป ไปกินข้าวบ่แม่น <laughs> มื้อนี้เฮาสิไปถ่าย เอ็ม วี เนาะบ่แม่น เอ็ม วี เพลงข่อยหรอก <laughs> เอ็ม วี เพลงอ้ายเขียวกับ หมวย <laughs> กับเต้เนาะพูดพูดทางพูด
แล้วเท่านั้นดี
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นนินจาเลย ไอ้เขียวไอ้เขียวเราจะเป็นนินจา
ขาวแหละแต่ว่าใส่ของขาวแหละ
จะเป็นนินจาได้ใส่นี่
ก็ปิ้นเอาแล้วบ่ต้องอันตรงหน้าก็ได้ บ่ต้องเห็นหน้าเด็กกันหมด
อย่าลืมติดตามเด้อทุกคนเด้อ อ่าเดี๋ยวไอ้เขียวสิปล่อยเพลงในไว้นี่ <laughs> ไม่ได้ปล่อยเพลงไอ้เขียว
มื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่น
ไม่ได้ปล่อยเพลง
เออ
ซื้อเพลงมาจากไหนก่อน
หว่งเจ้าตอนเมา
หว่งเจ้าตอนเมา
กินเบียร์จะได้เมากินเหล้าจะได้เพลีย
แฮ่
จะได้เบียร์ถ้าเจ้าอยากกินเบียร์มากินเบียร์กับเราเจ้าจะได้เมาถึงได้ทั้งเบียร์
ซื้อยาวนะ
ภาษาอย่างนี้
ซื้อยาว ซื้อเพ
<laughs> ซื้อเพลง
ตั้งจนบ่มี
กราบสวัสดีครับผมแจ็คแมคโคร
จง
กราบสวัสดีครับผมอันนี้จากเด็กเลยสิ
ทุย
ไป
เดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคน
กราบสวัสดีครับผมแจ็คแมค
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me.
ตอนนี้เราก็มาเนาะทุกคน สตูดิโอจักเดเด้อนี่เด้อ เดมีโดโดโลโลเงินโลเงิน เอาไปขายอะไรเพิ่นว่า ตอนนี้เรากำลังถ่านางเอก เอ็ม วี เนาะ สองคนจักสิแม่น ไผเนาะข้อยก็บ่ฮู้คือกัน เดี๋ยวสิพาทุกคนเลาะเบิ่ง อ่า ใครที่อยากมาถ่าย เอ็ม วี ก็มาได้เด้อติดต่อหาทางทีมงานจักเดได้เด้อทุกคน นี่ทางหลังนี่ก็แม่น แม่นอิหยังโรงเรียนการเงินโรงเรียนการเงินอยู่อยู่ติดกันเลยกับห้าง ถือว่าก็งามเนาะทุกคนงามอยู่แต่ตอนนี้บ่ทันอนามัย <laughs> อืมก็คืออันนั้นรักของเขา
กราบสวัสดีละครทำไมฝากหน่อยเด้อฝากช่องแน่ช่อง T H A Y K T แม่แม่แม่นบ่วะเบิ่งเซิร์ชก่อน
เซตเบิ่งเซตเบิ่ง
T H A Y K T เนาะหรือว่า T K T นั่นเองฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อทำนี่แหละแล้วก็ติดตามเพลงใหม่
มื้อใดปล่อย
ห่วงห่วงเจ้าตอนเมาเออกำลังสิออกนี่กำลังมาทายนี่แหละ
กำลังมาถ่ายปะ
นี่นี่ถ่ายถ่ายแน่เลย
บ่ <laughs> ถ่ายแต่แป๊บเดียวเมื่อกี้
ฝากเลยเด้อกดไลค์กดแชร์
Facebook Facebook Facebook
ฮะ Facebook Facebook แมน จารเต้เนาะแบบภาภาษาไทยน่ะกูเรียนพัน
<laughs>
เฟซบุ๊กกับจารเต้เนาะฝากไปกดติดตามหรือว่าแอดเป็นหมู่ก็ได้
โสดโสดวะโสดวะ
แอดมาตอนนี้เด้อ
โสดวะหรือจะได้
นี่แหละนี่แหละแจ็คมันสิทีไหมหรือบ่แล้วกันตัวนี้แหละเออทั้งสองทั้งนี้บ่นี่แหละฝากติดตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิทีมให้
จะได้ไลฟ์
ตื่นหนาตัวเองไม่เป็น <laughs> ตอนนี้นางเอกเขาก็มาเนาะทุกคนนางเอกเขาก็มาหอดแล้วตอนนี้อยู่ตรง
ขอท้ายรูปเดียวได้ไหม
สาม
ให้นะ
เอาคือว่าถ่ายนะ
เอ้าเขาจะจะถ่ายรูป
<laughs> ว้าวิดีโอตัวนี้โอ้ยจะมันงามลูกเต่าไปได้เนาะ <laughs> อันอันนี้อยู่ไสนี่จะอยู่ไส
หวยเพกจ้ะ
ห้วยเพกบ่เคยไปเยอะไปบนบ่าอยู่ปากคลองพุ่น
แม่
พูดทั้งข้างนี่ดิ
ช้างน้ำมันซิตี้นะจ๊ะ
สร้างน้ำมันใกล้ๆกับเป๊ปซี่วะ
แมนแมน
บ่แล้วแซงขึ้นเลยคิดว่าจักล้านวิวเพลง
เอ่อบ่หลายประมาณสองล้านอะไร
สองล้าน
แม่ล้านหนึ่งสาว
ล้านหนึง
โบสองข่อยแบบแบบงานนี่แบบทุ่มสุดตัวว่าซั่น
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เอ็นขีดหน่อยเทพมุนตี
นี่ดิ
เอเวจีอันดา
ว้าวตื่นเสียง
เออยึดก่อนยึดก่อนเด้อ บริษัทเด้อ
นี่ก็เห็นอยู่ดอกอยู่หาดเราหันเบียร์นี่คนนี้
เงอเห็นอยู่เพื่อนเขาว่าเขาว่า
เขาว่าเขาว่า
พี่พี่อยู่
เก็บมันนี่มันเดือเก็บ
เอ้าคือคือว่าเลย กูถ่ายเลยต้องเก็บ
อีหยังแต่อุ้ยมันหย่อนแสงมืดแป๊บนึงเออวันนี้แจ้ง
แต่มันก็ตอนนั้นเอาสำคัญหาเลยยังสู้ยังไก่กับกับสิบบ่
ต้นกันนาย
อ่าทุก
อ้าวมันมีสิบแล้วก็ห้าเลยบ่
มีหนึ่งหมดสิบ
เจ็ดกับแปดได้ต้นบ่ต้นกันกับสิบมัน
แต่ ອ້າວ ໄອ້ໂຈ້ມາແລ້ວ.
ลิปซิงค์อยู่นี่เลยบ่
สบายดีสบายดี
ลิปซิงค์เลยเนาะมึง
ສະບາຍດີ ມື້ ນີ້ມາ
หากเขามา
ເຮັດຫຍັງເນາະມື້ນີ້
บ่ฮู้มาลิ้นซื่อๆนี่แหละ
ມາຫຼິ້ນ
คันคันเข้าให้เข้ากล้องก็สิเข้านำย่างกายซื่อๆก็ยังดีใจแล้วเพลงตื้อวิวเด้เพลงตื้อวิวต้องมาแบบวืบหน่อยหนึงกันยังดี
ໂດຍໂດຍໂດຍ ແມ່ນແມ່ນ <laughs>
พอได้เอาไปบอกลูกบอกหลานว่า เออพอย่างกาย เอ็ม วี นี้เด้อ
ເປີດໝວກມານີ້ແອ້ <laughs>
ช่วงใหม่เด้หากแต่งแต่งงานแต่งงาน
ສົ່ງ ໃໝ່ສົ່ງ ໃໝ່
แต่งงานใหม่ๆก็เข้าไม่ปลามัน
เออแนมแนม
แต่งโดนๆไปก็เข้ามันปากกูแล้วไป
<laughs>
กูจะเก๊กกันเลย
ວິດີໂອ <laughs> ໃນ เอ็ม วี
เฮ้ยบ่แม่น
ໃນ เอ็ม วี ແຕ່ວ່ານີ້
บ่แม่น
ບໍ່ແມ່ນຈັ່ງໃດ
โอ้ยบีบคอวิดีโอ
<laughs>
เข้าไปเปลี่ยนเสียง
เลี้ยวขวามาเลยหาหนึ่งดอกอยู่เบื้องขวามือเลย
ขอถ่ายรูปนำแม่มาเฮาเอาท่านนอนดิเอาเบิร์ดทุกคนเอ้ยดีโอ้ย
ไปไหม
ถ่ายรูป
ປ້າ ນາງເອກ เอ็ม วี
ก็ผมรวยครับ
ປ້າ ນາງເອກ เอ็ม วี
ก็ผมรวยครับ
มาถ่ายรูป
ອ່າ ນາງເອກ เอ็ม วี
ภาพมัน
มาถ่ายรูป
ອັນນີ້ກໍຄືຕາກ້ອງເນາະ ໄອ້ໄອ້ໂລເນາະ ໃຫຍ່ ໂລໂລ
งาน โบกอันนี้ก็มันลั่นมันออกได้นี่งามแล้วกันออกได้นี่ลังเบียร์ลังเบียร์ลังเบียร์ตูดออกหน่อยนึงจับสาออกแล้วหักโซ่แต่แต่ว่ามันเป็นส่วนโตดีเฮาดีใส่
ຕອນນີ້ຂຽວເຮົາກຳລັງກຳກັບເນາະ ເປັນຜູ້ກຳກັບ ເອັມ วี
นี่เนาะให้มันเห็นหลอดไฟแล้วเนาะให้มันเปิดเลยบ่เปิดหลอดไฟบ่เออเอาเอาเบียร์คือบ่หยิบ
ນີ້ກໍໄດ້
เยี่ยม
ว้าวอีบ้าไอ้เว้ย
<laughs>
เอา
เอาไม่ซักเขาบ่
ເອົາໄໝ
อ่ะกันยิ้มแน่นอนแหละได้แล้วแย่แล้วยังคอยมันโบคือนะสีมันแย่มันหลายหอบโพดเอาหอบเดียวหรือว่าอยากเติมซะอีกก็คือตอนแน่นอนเอาแบบจานแบบยังมา
จานจาน
เอาจานเปล่า
ถอดได้หรอมี
มาเป็นนะเยี่ยมใช้พูดนั่นก็ได้หน้ากล้องมันจะ มันจะหนากับแบบ
แม่มันคือเจ้า
แต่ว่ายิ้มยิ้มใช่ไหมท้องอะไรลูกค้า เอาเด้อ
ค่ะคือพระเจ้า
ตายไปเลยเด้อ แอคชั่นไปเด้อเฮ้ยยังก่อนจะสิบอก นานเด้อ
ทำไมทำไม
ว่ามันยังได้เพิ่นตาม
เออฟันฟันฟัน
ตั้งแต่กระสองมุก สองมุกได้แล้วเนาะ เอาไปต่อต่อเลยบ่ต้องหยุดต่อไปไป
ตาแบบยังไม่มีคนยางมา
ต่อเลยเนาะผมเป็นยังออกเลยกัน
เป็นยังไงเมาแล้วปะ
ยังอ่ะ
เลยก็ได้ก็เลยลง
ท่านกิน
ต่อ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 
เมาแล้ววะนี่ เมาแล้ว
นี่ก็ดี
เจ้าคือบ่
นี่เดียวดิ
สองสองสองสี่
สองหกห้าสิบแปดห้าสิบ
สองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นเจ้า
บ่ได้เรื่องมอนเลย
ค่อยเสียวจะบอก
คิดว่าจะได้ ทุกคนแบบแบบแบบคือคือคนมาเสีย มันคือคนมาไม่เสีย แต่มันตอนครับที่จะเห็นมุ้งมิ้งของมึงเนี่ย คนล้างมันเป็นคนบางมันมันบอกกินไม่เสียแน่
อ้าวคือว่าพากันเว้าบัดนี้
เมาแล้วว่าบ่ได้
เว้าว่าได้เว้าว่าได้กับปากถึงตัวแฮ่ปิดคลิปแล้วบ่นี่ ปิด
ปิดคลิปนะปิดคลิปเลย
แฮ่ยังยังยังอยู่ยัง
มาถ่ายวิดีโอ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ว่าติดตามของเฮาได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็
ทีมยังทีมยัง
เทื่อทำแรก
เสือทำแดง
อบิตปรุชอบิตปราชขมิตปรุจตปิตปุ่มประขเนียวสับปรุงขทุงกะขนำกะเทียบทำบดาบ
เต็มหน้าเต็มหน้าคอยแล้ว
ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของพวกเขา เคียวจักเดชล่ะค่ะเทเคทีเนี่ยเด้อ
แล้วก็อันนี้
ร่วม
แม่จะได้เมากินกินเฮาจะได้เมีย
อ่าสรุป
เออจะได้เพีย
สรุปแล้วแม่นโลกสอง Ken Jee เนาะพี่
จักดี
บ่ ข่อย
อ่าเพลงนี้ featuring กับอันนี้จักเด้
ไปนะเอวะนะ
บ่งามแต่มัน
ฮะโอ้
แมนแมนแมนเสือมันยุตอนนี้
ฝากติดตามเด้อ
ຕິດຕາມຈັບ
ไอ้แค่เปิดหมวก
No.
ฝาก
ไอ้นี่เปิดหมวก
เปิดหมวกนั่งคอท่าเปิดหมวกไม่มี
ฝากค่าห้องเลยนะ
มีข้าว
เมาแล้วเมาแล้วโว้ยปานแซดกันพอดี
ท่านี่บอกท่านี่มันโอเคว่ะ
เออท่านี้แล้วเนี่ย
เออ
อีสานมันยังมันยิงอยู่
อ๋อจากลิปซิงจากกระเตนน้ำกัน เต้นไปลิปซิงบ่ได้บ่
เต้นไปธรรมดาแต่ว่า
เต้นแบบบ่ต้องลิปซิงมึงก็ใส่ได้หลายซีนไหนถ้ามึงลิปซิงมึงก็ล็อกล็อกซีนตัวนั้นเมียนต่อ
เดี๋ยวฝากติดตามตอนต่อไปเลยทุกคนเมื่อนาเพื่อน